อี พี นี้ขอนำเสนอ MNQ ศูนย์เก้า เทพเจ้า GUAN YU บอกได้เลยว่างานนี้โคตรอลังการ ตัวนี้เป็นงานของค่ายมอเตอร์นิวเคลียร์ใช้รหัสว่า ศูนย์เก้า ตัวกล่องนี้ใหญ่มากแล้วก็หนักด้วย ภายในกล่องจะแยกเป็นกล่อง A และกล่อง B กล่อง A คือตัวหุ่นส่วนกล่อง B คือม้าเช็คเทารายละเอียดตัวหุ่นนี้โคตรจะงาม สีเขียวเมทัลลิกสดมากๆ ข้อต่อและจุดขยับทั้งหมดเป็นเหล็ก ตัวนี้สามารถขยับได้ทั้งตัว แต่มันจะขยับลำบากหน่อย เพราะว่าพวกเกาะพวกหนามเนี่ยเต็มตัวเลย นิ้วมือสามารถขยับได้ทุกนิ้ว มันยังพอจัดท่าทางได้อยู่บ้าง แต่ตัวนี้แค่มันยืนเฉยๆก็โคตรเท่แล้ว เชือกที่เอวสามารถจัดรูปทรงได้ ตรงกระโปรงนี่ทำมาอย่างสวย ที่สำคัญทุกอันสามารถขยับได้ ข้อพับตรงขานี่เป็นเหล็กหนาๆเลย ด้านหลังสามารถเปิดโชว์ไอพ่นได้ด้วย มี backpack มาให้เปลี่ยนเพิ่มความเท่ไปอีก พอใส่แล้วเท่มาก ตรงไหล่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ มีลูกเล่นเปิดปิดด้วยนะ มีหัวมังกรมาให้หนึ่งหัว สามารถเอามาติดที่ไหล่ได้ พอใส่แล้วมันเท่จังวะ มีกระบี่มาให้หนึ่งเล่ม บอกเลยว่ากระบี่เนี่ยงานสวยมากๆ รายละเอียดนี่ดีจัดเลย ขอข้าดูกระบี่ท่านหน่อย เฮ้ยปุ๊บชิง ตัวกระบี่เป็น part ใส่สีฟ้านะครับ บอกเลยว่าสวยโคตร สามารถนำมาติดไว้ที่ข้างเอวได้ ตัวกระบี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เฮ้ยคุณพี่ทำไมหล่อจังวะ หัวมังกรสามารถติดที่แขนได้เหมือนกัน กลายเป็นไอ้หนุ่มหมัดมังกรเลย ต่อมาเรามาดูง้าวเสี้ยวเขี้ยวมังกรกันบ้าง เป็นอาวุธที่โคตรยาวเฮ้ยเฮ้ยปราณตะวันกระบวนท่าที่สี่เทียบกับขนาดลำตัวแล้วมันยาวจริงๆ มี part effect สีเขียวมาให้ติดด้วย พอใส่ part effect แล้วสวยโคตร สมกับเป็นอาวุธของเทพเจ้า นี่แค่ตัวหุ่นมันก็อลังการแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวม้ากันต่อเลย ตัวม้าใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก ทั้งขนาดการออกแบบและสีสันเนี่ยมันสวยจริงๆ นี่ควบโชว์ไปหนึ่งทีฮิฮิกับกับมีโซ่มาให้ตกแต่งด้วยนะครับ โซ่เนี่ยก็เป็นโซ่จริง ๆ เลยนะ ที่สำคัญมี part effect ไฟแถมมาให้ด้วย พอใส่ part effect ครบทั้งตัวแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันงามจับใจจริงๆ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าเสียเงินซื้อแล้วคุ้มค่ามากๆ แค่นั่งดูตัวม้าเนี่ยก็เพลินแล้ว พอเอาเทพเจ้ามาขี่ม้าเนี่ยมันก็ดูอลังการโคตรๆ ผมยกให้เป็นโมเดลอีกตัวหนึ่งที่งามสุดๆในปีนี้เลย ค่าตัวพี่แกก็เบาๆ สิบหก ใบเทาเท่านั้นเอง ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ